Amazeplus ชวนมีน นิชคุณ ร่วมเปิดตัวงานคอลแลบ Stitch สุดปัง อวดโฉม Stitch ดอกไม้แบรนด์ Bestine และเคส Stitch Casebang บริษัท Amazeplus จำกัด ผู้จัดจำหน่ายสินค้าแบรนด์ลิขสิทธิ์แท้อาทิ Toy Story, Mickey and Friend, Winnie the Pooh และอื่นๆภายใต้ลิขสิทธิ์ของดิสนีย์มากมาย ล่าสุดเปิดตัว สอง แบรนด์ สอง คอลเลกชันพร้อมกัน Stitch ดอกไม้แบรนด์ Bestine และเคส Stitch Casebang ที่มาร่วมคอลแลบกับดิสนีย์ภายใต้คอนเซปต์ Beyond the Pop Vibes งานนี้ได้นักแสดงชื่อดังมีน นิชคุณ ขจรบริรักษ์มาร่วมสร้างสีสันในงานค่ะ
โอ้ยบอกเลยว่าประทับใจมากๆเลยนะคะ ไม่คิดว่างานครั้งนี้จะได้รับการตอบรับที่ดีมากขนาดนี้เลยค่ะ
ครับทราบว่าแบบว่าแบรนด์เนี้ยมีการแบบว่าเขาเรียกว่ามีคนแบบว่ารักมากมายเลยมันเป็นยังไงบ้างครับในแต่ละบูธมันจะเจออะไรบ้าง
ในแต่ละบูธนะคะในวันนี้เนาะก็จะเจอสินค้าหลากหลายแบบเลยเนาะอย่างที่บอกกันว่าจะมีทั้งสินค้ากลุ่ม Novelty กลุ่ม Consumer Electronic นะคะแล้วก็กลุ่มของ Mobile Accessory บอกเลยว่าวันนี้ที่ใครได้มาเนี่ยรับรองเลยว่าได้ช็อปได้ครบกลับไปแน่นอน
คือจริงๆวันนี้มาในธีม Stitch แต่จริงๆชอบทุกตัวในดิสนีย์เลยครับผมซึ่งรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้ร่วมงานนะผมก็อยากขอบคุณครับคุณกวางนะครับผมที่แบบเชิญมางานนี้ครับผมซึ่งจริงๆมินชอบดูดิสนีย์มากครับผม
ครับ ครับแล้วเขาเอามาทำเป็นของสะสมเป็นของที่ระลึกเงี้ยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับเราสะสมอะไรเป็นพิเศษไหม
อ่าใช่ คือจริงๆผมมีอ่า Stitch แล้วก็พวกเป็น figure ที่มันเกี่ยวกับอ่าอ่า Toy Story หรือว่าเป็น Spider-Man อะไรอะคือจริงๆแบบเป็นคนชอบเก็บมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อืม
แบบว่าก็มีอยู่ที่บ้านเต็มเลย
วันนี้ได้แวะไปดูหรือได้ไปเห็นอะไรยังไงบ้างครับประทับใจอะไรบ้าง
อ่า คือจริงๆยังไม่ได้แวะดูครับผมแต่ เหมือนเขาจะมีเซอร์ไพรส์ว่าจะมีอ่า Stitch ที่สร้างแบบความสูงประมาณร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับผมก็รอดูรอดูเหมือนกันครับผมตื่นเต้นมาก
ในงานนี้นะคะก็จะมีโปรโมชั่นมากมายเลยที่เราจัดให้เนาะแล้วก็จะมีเอ่อสินค้าหลากหลายแบบที่เอ่อไม่ได้เห็นที่ไหนก็ต้องบอกว่าต้องมาพบและสัมผัสกันในงาน ดี ที เอ็กซ์ ที่นี่เท่านั้นค่ะ
ครับผมก็อ่าอยากเชิญชวนทุกคนครับมางานนี้นะครับผมซึ่งถือว่าอ่าได้ย้อนวัยวัยเด็กแล้วกันแล้วก็อ่า สามารถมาเลือกจริงๆมันมีอ่าเคสแบงค์ด้วยนะครับผมก็สามารถแบบว่าใส่เคสแล้วก็เปลี่ยนเคสได้ทุกวันเลยนะครับผมก็อยากเชิญชวนนะครับงานมีตั้งแต่วันที่สี่จนถึงวันที่เจ็ดนี้นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ